โตโยตามะ ฮิเมกะ เธอคือหนึ่งในเจ้าหน้าที่คนสำคัญของสำนักงานพิเศษ และเป็นร่างอวตารของเทพธิดาโทโยตามะ บิเมโนะมิโกโตะ ธิดาของเทพแห่งท้องทะเล หญิงสาวผู้สดใสร่าเริงรักการกิน แต่แฝงไว้ด้วยพลังและความสามารถอันน่าทึ่ง หนึ่ง สร้างภาพลวงตาจากน้ำในอากาศ สอง วิชาลบความจำ สาม ควบคุมน้ำในอากาศปิดการหายใจ สี่ ควบคุมกระแสเลือดทำให้เป็นลม ห้า ระเบิดมวลน้ำเพื่อสร้างหมอกกำบัง ติดตามเรื่องราวของเธอต่อได้ใน สำนักงานแก้ปัญหาสถานการณ์ผิดปกติทุกขอบเขต ซีรีส์แฟนตาซีสืบสวนแห่งปี สองพันยี่สิบสี่